นายไพศาลแดงเจริญ ปลัดอำเภอทองผาภูมิ นายมะมาลพงศ์สาธารณสุขอำเภอทองผาภูมิ นายประเทศบุญยง นายกเทศมนตรีตำบลทองผาภูมิ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ทหาร ตำรวจ โรงพยาบาลทองผาภูมิ งานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลตำบลทองผาภูมิ ออกตรวจร้านอาหาร ร้านค้า ตลาดสด และร้านเสริมสวย ภายในเขตเทศบาลตำบลทองผาภูมิ ตามมาตรการที่ทางรัฐบาลได้กำหนดอย่างเคร่งครัด เช่น การตรวจคัดกรองผู้เข้าร่วมใช้สถานที่ การตั้งจุดล้างมือ การเปิดใช้แอปพลิเคชันไทยชนะ การลงชื่อผู้เข้าใช้ การปรับสถานที่ เว้นระยะห่าง การสวมหน้ากากอนามัย เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ซึ่งจากการลงพื้นที่พบว่าให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีในการปฏิบัติตามมาตรการที่กำหนดไว้ ณัฐพัฒน์ เหลืองพฤกษชาติ สวท.กาญจนบุรี รายงาน